เทคนิควิธีวางผานไถให้เหมาะสมกับการใช้งาน เริ่มจากที่ใส่ผานไถ ซึ่งเรามีรูสำหรับใส่ผานไถถึง4รู ทั้งนี้เพื่อจะทำให้การปรับการวางผานไถให้สอดคล้องกับการใช้งานมากที่สุด การวางผานไถลักษณะที่1เป็นการไถตามปกติ เราจะวางให้ล้อขวาอยู่ในร่องไถเดิม และล้อซ้ายก็จะวางอยู่ในพื้นที่ที่เรายังไม่ได้ไถ เพื่อให้การเดินของรถไถมีความมั่นคง ไม่เป๋ซ้ายเป๋ขวา เนื่องจากว่าล้อขวานั้นวางอยู่ในร่องของร่องไถเดิมอยู่แล้ว การไถลักษณะนี้ วางผานไถไว้ในรูที่1หรือรูที่2ทางขวามือ ส่วนเหล็กค้ำยันก็จะสอดเข้าไว้ในรูที่1หรือรูที่2ทางซ้ายมือ จากนั้นก็ขันสกรูปรับความยาวของเหล็กค้ำยันให้พอเหมาะ เวลาไถ รอยไถจะกลบร่องไถเดิม และต่อเนื่องเป็นผืนเดียวกัน การปรับเหล็กค้ำยันนี้จะมีผลกับการวางมุมให้สัมพันธ์กับทิศทางการเดินของรถไถ การไถลักษณะที่2เราวางผานไถไว้ในรูที่ 1 หรือรูที่2ทางซ้ายมือ ส่วนเหล็กค้ำยันก็จะมาสอดเข้าไว้ทางรูที่1หรือรูที่2ทางขวามือ วัตถุประสงค์ของการวางผานไถในลักษณะนี้ก็เพื่อให้ผานไถเข้าชิดคันนา มากที่สุดหรือที่เราเรียกว่าซ้อนคันนั่นเอง เวลาไถล้อซ้ายก็จะเดินอยู่ที่ร่องของรอยไถเดิม ล้อขวาก็จะเดินอยู่ในพื้นที่ที่เราไถเสร็จแล้ว วัตถุประสงค์ของการวางผานไถในลักษณะนี้ก็เพื่อให้ผานไถเข้าชิดคันนาให้มากที่สุดนั่นเอง เทคนิควิธีวางผานไถลักษณะนี้ ผมได้ทดสอบได้ลองทำดูแล้วได้ผลดีมากนะครับ